สวัสดีค่ะ จอมขวัญ หลาวเพ็ชร from ประเทศกรุงเทพค่ะ มาสอบก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างหนึ่งนะคะมขเอ่ยมนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียนชอบดูสถาบันการศึกษาที่มันออกนอกประเทศกรุงเทพนะคะประเทศกรุงเทพมันแคบเสียงดังเหลือเกินนะคะเอ่อการ สังคมที่คุณอยู่เป็นยังไงคุณต้องดัน พวกเราไม่ได้ดัน ตอนนี้รอดันอยู่นะแปดพัน เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณออกแบบว่าสังคมที่คุณอยู่มันควรจะต้องเป็นแบบนี้สิแล้วคุณมีเนื้อหาสาระเหตุผลในการรองรับคุณต้องไปค่ะคุณต้องไปเพราะคุณก็กำลังแย่งชิงอำนาจกลับมาอยู่ในมือคุณอย่างที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นมันจะไม่ง่ายค่ะ เพราะว่า มันคือจริงๆแล้วบางบางเรื่องนะมันอาจจะไม่ใช่ว่าใครถูกหรือผิด มันมีความถูกของตัวเองอยู่แน่ๆแล้วมันก็มีความผิดบางอย่างของตัวเองในเรื่องเดียวกันอยู่แน่ๆแต่ว่ามันคือการแบบ คือคุณค่ามันเปลี่ยนจริงอ่ะคุณค่ามันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจริงๆโดยน่าสนใจมากแหละ
ไม่ใช่จริงๆก็คือบางบางรายการก็ฟังจนจบแล้วก็ฟังรายการอื่นคือคือไม่ได้ดูแค่ช่องคุณจอมขวัญใช่ไหมเราก็จะฟังคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยบางทีก็จะจบที่คุณจอมขวัญก็คือหลับหลับที่เสียงพี่ขวัญ
ค่ะ ค่ะ แนะนำให้ฟังก่อนนอนสนิท จริงๆ
อ่ะอยากถาม
นขอบคุณมากที่มาฟังค่ะ
ครับอยากถามพี่อย่างหนึ่งนะครับฝาก
อันนี้เรียกจัดรายการค่ะยังไงคะพี่
ฝากถึงคนที่เรียนด้านสื่อนะครับกับการทำสื่อในยุคนี้พี่อยากมีอะไรจะบอกไหมครับสั้นๆเลย
สั้นๆก็แล้วแต่ สั้นไหม
สั้นมากเลยครับ
แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
แล้วแต่ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะถ้าสั้นกว่านี้ก็คือเหลือแค่แล้ว ขอบคุณค่ะนนท์
ครับขอบคุณครับ
ได้ไหม
โอเค
อ่า
เชิญค่ะนิสิตท่านหนึ่งถอดแมส
โอเคค่ะ
ไม่ถอดนะคะ
คณะอะไรเอ่ย
ขอถ้า ช่วยบอกความหมายเธอได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่ทันแล้ว
แนวตั้ง